อ่ะมาคุยถึง นะเรื่องนี้หน่อย นี่ผมบอกว่า นะครุฑ นะครุฑเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งโอ้โห เขานะเขาแรงมากนะครุฑเนี่ยนะเขาเล่นครุฑกันเยอะมาก แล้วพอมาตอนหลังเนี่ยนะครับก็แผ่วลงไปหน่อยแต่ก็ก็ยังมีคนเก็บอยู่นะครับโดยเฉพาะเหรียญครุฑ แล้วผมบอกว่ารุ่นนี้น่าเก็บนะน่าเก็บแล้วก็แล้วก็ทำเหรียญดีมีของปลอมแล้วด้วยโอ้โหดูสินะของใหม่แท้ๆนะครับนะอยู่ๆก็มีของปลอมตามมานะครับนะเหรียญพญาครุฑนะอุดมรังสีนี่รุ่นนี้ นะเขาสวยนะนะเหรียญพญาครุฑอุดมรังสี นะทำไมชื่ออุดมรังสีเพราะว่า นะเป็นชื่อของ นะหลวงปู่แสงฮะวัดโพชัยหลวงปู่แสงเนี่ยผมเคยไปหาท่าน นะเคยโอ้โหท่าน ท่านเมตตามากนะหลวงปู่แสงอายุท่านมากแล้วตอนที่ผมไปเนี่ย อายุท่านร้อยแปดปีนะครับนะร้อยแปดร้อยแปดปีหลวงปู่แสงวัดโพชัย นะท่านนะท่านมีการสอนที่ดีมาก นะมีคำสอนมีอะไรที่ดีมากนะครับนะคำหนึ่งที่หลวงปู่แสงท่านบอกนะครับนะท่านบอกชีวิตคนเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ยท่องคำคำเดียวฮะ นะแล้วไปได้หมดนะความทุกข์จะหายท่านลองไปทำดูนะ ท่านลองไปทำดูนะอันเนี้ยเป็นคำสอนของหลวงปู่แสงนะวัดโพชัยนะคำแค่สองคำชีวิตเปลี่ยนเลย ดีแล้วฮะ คิดอยู่ในใจแล้วพูดออกมาว่าดีแล้วคิดอยู่ในใจแล้วพูดออกมาว่าดีแล้ว ทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตแม้แต่เรื่องเลวร้าย ดีแล้วนะดีแล้วเหมือนปลอบใจตัวเองแล้วก็ผ่านไป ท่านรู้ไหมว่าหลวงปู่แสงท่านเคยทำนะใช้คำนี้ทำให้ นะสามีภรรยากลับมาคืนดีกันได้ฮะ สามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยนะท่านรู้ไหมว่าถ้าทะเลาะกันหนึ่งก็คือว่าจะทำให้มีปัญหาลงไม้ลงมือจะทำให้มีปัญหาเรื่องการด่าทอนั่นเป็นที่มาของการหย่าร้างแล้วก็แยกออกจากกันแต่ ถ้ามีคำคำเดียวคือดีแล้วฮะนะทะเลาะกันด่ากันนะครับอย่าทำใช้คำว่าดีแล้วคิดอยู่ในใจดีแล้วดีแล้วแล้วก็นะแล้วก็ นะคุยกันดีๆจบท่านบอกว่าดีแล้วดีแล้วปรากฏว่าสามีภรรยาที่ทะเลาะกันนะมาหาท่านนะ กลับมาหาท่านแล้วบอกว่าดีกันแล้วเพราะว่าหลวงปู่ให้ใช้คำว่าดีแล้วฮะ นะดีแล้วดีแล้วครับนะนี่หลวงปู่แสงนะวัดโพชัยนะปัจจุบันเนี่ยท่านได้ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์นะฮะเป็นพระราชมงคลวัชโรดมฮะ นะ ก็ตอนนะตอนก่อนเนี่ยท่านนะท่าน นะเป็นพระครูอุดมรังสีนะครับชื่อนี้ก็เลยเป็นชื่อเหรียญอุดมรังสีนะครับเหรียญอุดมรังสี นะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะออกแบบคล้ายๆเหรียญอาร์มนะเป็นแบบเหรียญอาร์มนะครับมีความลงตัวเพราะว่านะท่านดูฮะ ผมบอกแล้วว่าการออกแบบนะเหรียญเนี่ยเหรียญจะลงตัวได้ นะก็ต้องดูที่ที่รูปทรงว่าอะไรที่จะลงตัวแล้วก็ออกออกแบบแล้วก็ทำให้นะพื้นที่ในเหรียญเนี่ยออกมาแล้วลงตัวเหรียญนี้ทำไมลงตัวครุฑท่านเห็นไหมนะฮะนะครุฑเนี่ยนะที่เขาออกแบบครุฑมานะครับเนี่ยครุฑเนี่ยนะครุฑนี่เป็น นะเป็น เป็นลักษณะนะสิ่งมงคลที่เข้าได้กับเหรียญนะเหรียญทรงมนทรงกลมนะทรงรีนะเข้าได้ฮะโดยเฉพาะเหรียญอาร์มเนี่ยนะลงตัวพอดีเลยนะเหรียญอาร์มลงตัวครุฑพอดีเพราะเหรียญอาร์มเนี่ยนะตรงตรงด้านเหรียญเนี่ยจะป่องแล้วก็แหลมลงมาด้านล่างท่านจะเห็นนะครับไปรับเข่าครุฑพอดีเลยนะตรงที่เขาโค้งมนมาไปรับเข่าครุฑพอดีเลยเห็นไหมฮะแล้วพอขึ้นไปตรงนี้นะครับนะเหรียญอาร์มเนี่ยพอขึ้นไปตรงนี้เนี่ยนะแขนนะปีกของครุฑเนี่ยขึ้นไปก็จะไปรับช่วงอาร์มที่ตัดนะตัดตรงนี้ฮะนะจากแหลมไปแล้วก็ลงมาตัดนะลงมาตัดเนี่ยฮะนะเข้ารูปแบบศิลปะนะก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยลงตัวแล้วก็มีความงดงามในในตัวเหรียญนะในตัวเหรียญแล้วก็เขาเน้นเรื่อง นะเรื่องความเป็นมงคลของอักขระยันต์เขาจะใส่อักขระยันต์ไว้นะแล้วก็ให้โทนสีนะให้โทนสีที่ที่มีความสบายตานะมีโทนแดงโทนเหลืองนะน้ำเงินแล้วก็นะท่านจะเห็นนะมีเขียวด้วยนะครับก็เป็นสีที่นะเดี๋ยวนี้เขาได้รับความนิยมแล้วก็มีความหลากหลายนะรุ่นนี้นะรุ่นนี้เขาบอกอย่างนี้นะครับทีมผู้สร้างเนี่ยเอาเขาจริงๆเนี่ยนะฮะผมบอกว่า น่าสะสมนะทีมผู้สร้างเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อก่อนที่จะมีการหลอมชนวนนะหลอมชนวนเสาห้าเนี่ย เพื่อมาเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลทีมสร้างเขาได้ตะเวนไปกราบครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือและอีกหนึ่งพระอาจารย์ที่ขาดไม่ได้ก็คือหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองกรุงเทพท่านรู้ไหมถ้าย้อนกลับไปนะใครอยู่วงการพระอย่างผมจะรู้นะครับจะรู้ดีว่า นะครุฑเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่สร้างยากมากไม่มีใครกล้าสร้างสมัยเมื่อก่อน ต้องใช้คำว่ากล้านะฮะ ต้องใช้คำว่ากล้ามีเกจิไม่กี่องค์นะฮะที่กล้าสร้างครุฑนะครุฑแล้วนักสร้างก็ไม่มีใครกล้าสร้างครุฑนะฮะสมัยเมื่อก่อน ผมอยู่วงการพระเนี่ยผมรู้ดีไม่มีใครกล้าสร้างครุฑ เพราะครุฑเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะครับครุฑเป็นตาแผ่นดินฮะ แล้วครุฑเนี่ยนะมีนะมีความยิ่งใหญ่ท่านเห็นไหมใครจะเอาครุฑไปไว้ที่นู่นที่นี่ต้องขอพระราชทานนะฮะ นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของครุฑนะฮะนั้นครุฑเนี่ยสมัยเมื่อก่อนไม่มีใครนะกล้าแต่ที่ทำแล้วคนได้รับนะลูกศิษย์ลูกหานิยมมากก็คือครุฑของหลวงพ่อวรา นะหลวงพ่อวราเนี่ยครุฑของท่านได้รับความนิยมมากนะครับวัดโพธิ์ทองปัจจุบันก็ได้รับความนิยมเล่นหากันราคาค่อนข้างสูงในบางรุ่นนะครับนั้นเนี่ยถ้าจะมามองนะฮะเอามามองเปรียบเทียบเนี่ยให้เห็นเลยฮะตอนนี้ปัจจุบันถ้าพูดถึงท้าวเวสสุวรรณเราจะนึกถึงใครฮะ นะท่านนึกถึงใครฮะถ้าท้าวเวสสุวรรณก็นึกถึงอาจารย์อิฐ วัดจุฬามณี ตอนนี้อาจจะนึกถึงหลวงพ่อช้าง นะด้วยก็ได้นะฮะแต่ว่านะถ้าในปัจจุบันนะนึกถึงก็ต้องนึกถึงอาจารย์อิฐนะ แต่พอพูดถึงครุฑท่านก็นึกถึงเลยครับหลวงพ่อวรา นะเพราะว่าหลวงพ่อวราท่านดังครุฑมานานแล้วนั้นคนก็จะนึกถึงอย่างนั้นฮะ นะ ครุฑนี่นะครับ ของหลวงปู่แสงเนี่ย เขาก็นึกถึงหลวงพ่อวราด้วย นะคณะผู้จัดสร้างก็เลยไปหาหลวงพ่อวรานะครับนะท่านเมตตานะฮะจารย์อักขระแผ่นยันเพื่อมาหล่อหลอม นะเป็นนะ เอาแผ่นยันเนี่ยยันหัวใจพญาครุฑมาก่อนมาครบแล้วก็หล่อหลอมนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะพระเกจิอาจารย์ด้านครุฑที่มีตำราการสร้างครุฑมานานนะครับนะก็ได้ตรงนี้มาผมบอกนะครับว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ยถ้าจะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนักสร้างในปัจจุบันนะหลายท่านไม่ได้ศึกษานะครับนะมีเงินนะมีเงินมีพวกก็สร้าง มีเงินมีพวกมีช่องก็สร้าง นั้นความสำเร็จเนี่ยอาจจะสำเร็จด้านตัวเงินแต่ไม่สำเร็จนะในด้านของความนิยม ทำไมถึงไม่สำเร็จในด้านความนิยมก็คุณไม่ได้ใส่ใจ ในรายละเอียด ถ้าใส่ใจในรายละเอียดคุณจะนะพระคุณจะอยู่ยืนยาวนาน นะเปิดตัวมาอาจจะนะอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ยืนยาวฮะนะจะไปแบบยาวๆเลยเพราะว่าเนี่ยเขามีรายละเอียดบอกกล่าวเพราะเขาเขาเรียกว่านะคนที่นะคนที่ศึกษางานนะทำงานแบบมีระบบรู้ นะว่าจะทำครุฑเราต้องขอบารมีจากใครนะทำนะทำท้าวเวสสุวรรณขอบารมีจากใครทำพระปิดตาเราต้องนะเราต้องมีนะมีมวลสารมีเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระขององค์ไหนจะทำสมเด็จนะทำพิมพ์สมเด็จเราต้องไปขอบารมีที่ไหนมวลสารอะไรเราจะทำพระขุนแผนเราจะเอามวลสารที่ไหนเราจะทำอย่างไรพิมพ์นะจะเอาพิมพ์ไหนเราต้องศึกษาฮะ นะศึกษาไม่ใช่ว่าคิดจะทำก็ทำนะครับทุกวันนี้เนี่ยนักสร้างคือคิดจะทำก็ทำมีเงินก็จะทำนะมีช่องทางก็จะทำไม่ได้นะไม่ได้ลงลึกท่านรู้ไหมฮะผมเนี่ยรู้จักนักสร้างหลายคนนักสร้างหลายคนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะสร้างพระเขาจะหาข้อมูลหนักมาก ท่านรู้ไหมว่านะเสี่ยอู๊ดเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สร้างพระและประสบความสำเร็จหาข้อมูลหนักมาก หนักมากเขามีข้อมูลทั้งหมด โดยเฉพาะข้อมูลที่เขาศึกษาเรียนรู้มาเสี่ยอู๊ดเคยบวชเณรมายาวนาน รู้การเขียนอักขระยันต์รู้ในเรื่องรายละเอียดของอักขระยันต์รู้เรื่องที่มาของ นะของพระกริ่งรู้เรื่องที่มาของมวลสารต่างๆจะอ้างถึงได้หมดนะอ้างถึงอธิบายได้หมดนำมวลสารนะอะไรมานะสมัยเมื่อก่อนเขาทำของวัดสุทัศน์เขาก็ต้องหาข้อมูลของวัดสุทัศน์หาข้อมูลของสมเด็จพระสังฆราชแพรหาข้อมูลของนะเจ้าคุณศรีสนหาข้อมูลของพระกริ่งเพื่ออธิบายความให้คนเข้าใจก่อนสร้างพระกริ่ง นี่คือนะคนเตรียมงานและทำงานแบบมีประสบการณ์ แต่นักสร้างในปัจจุบัน ไม่รู้อะไรเลย นะถามอะไรก็ไม่รู้ถามอะไรก็ตอบไม่ถูกแต่สร้างพระแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย แต่พระประสบความสำเร็จด้านตัวเงินแต่ไม่ประสบความสำเร็จด้านความนิยม เพราะคนไปอ่านไม่มีเนื้อหาเลยไม่มีอะไรเลยสร้างขึ้นมาแบบก็ไม่รู้นะเรียนเข้ามาเอาแบบเข้ามาแก้บ้างนะอักขระยันต์ก็ไม่รู้ตัวโค้ดก็ไม่รู้ว่าเขาตอกอะไรให้นะคืออะไรเนี่ยนักสร้างไม่รู้เลยรู้อย่างเดียวว่าขายไปแล้วก็รับตังค์ขายไปแล้วก็รับตังค์นะก็ไม่รู้อะไรเลยนี่คือนะการไม่ได้ศึกษางานไม่ได้ทำงานแบบมีระบบนั้นผมบอกว่านักสร้างที่มีคุณภาพจะต้องศึกษานะครับนะถ้าท่านดูผมอยู่ท่านกำลังจะเป็นนักสร้างท่านต้องศึกษานะครับนะต้องศึกษาต้องดูข้อมูลเก่าต้องดู นะประวัติความเป็นมาเชื่อมโยงจากใครอะไรยังไงท่านรู้ไหมว่านะบางคนจะสร้างเนี่ย รู้ต้องไปคุยกับเกจิก่อนนะครับว่าท่านร่ำเรียนวิชามาจากไหนท่านมีอักขระยันต์อะไรเป็นเป็นเป็นตัวเด่นของท่านท่านมีคาถาอะไรที่เขาจะเอาตรงนั้นเนี่ยมาแล้วก็มาใส่ในเหรียญมาแกะมาทำแต่บางคนไม่เอาเลยครับนะไม่รู้อะไรเลยเพียงแต่ก็จะดึงข้อมูลแล้วก็เอามาทำเลยเท่านั้นเองไอ้ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่ามันได้แค่ตัวเงินแต่ว่ามันไม่ได้ในระยะยาวเพราะบอกอะไรไม่ได้ นะครับตรงนี้ท่านต้องทำการบ้าน ผมบอกว่าบางคนฝ่าจะสร้างพระรุ่นหนึ่งสมัยก่อนทำการบ้านอยู่ สองสาม ปีฮะ เหมือนนักสร้างภาพยนตร์นะเตรียมงานไว้ สองสาม ปีกว่าจะสร้างได้เรื่องหนึ่งนะครับไปหา location นะไปดูพื้นที่ไปลงพื้นที่ไปขลุกอยู่ในพื้นที่เพื่อจะหาข้อมูลหา location ที่สวยๆเอาเข้ามาเข้าฉากนะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะเอาเงินไปลงลงลงเป็นนะเป็นหลายร้อยล้านเพื่อจะสร้างหนังให้ยิ่งใหญ่ทำให้ยิ่งใหญ่ออกมาตูมเดียวโอ้โห นะคนดูกันเพียบคนอะไรเนี้ยเขาเขาทำอย่างนั้นนะแต่นักสร้างในปัจจุบันไม่ได้เตรียมงานแบบนั้นนะคือไม่ได้เตรียมงานคือคิดอย่างเดียวโอ้ยเกจิองค์นี้องค์นี้ดังไปขอหน่อยนะขอแบบล่ะ อ๋อแบบไม่เป็นไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวไปก๊อปแบบคนอื่นมาเอาตรงนี้มาแก้ตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้นิดนึงจบแล้ว นะไม่ได้ศึกษาอะไรเลยฮะนั้นเนี่ยการที่ไม่ศึกษาอะไรเลยมันออกมาเร็วมากนะออกมาเร็วแต่ว่าระยะยืนมันไม่มีการยืนระยะนะในระยะที่เป็นอยู่นั้นผมบอกว่าวัตถุมงคลมีหลายรุ่น ผมเอามาพูดท่านนะถ้าท่านเช่าตามผมผมบอกนะครับถ้าท่านเช่าตามผมท่านเตรียมบ้านไว้อีกหนึ่งหลังไปซื้อบ้านไว้เลยฮะ นะแต่ถ้าท่านเช่าไม่ตามผมไปตามกระแสด้านนอกท่านต้องซื้อบ้านไว้อีกห้าหลังฮะเอาไว้เก็บพระอย่างเดียวฮะ นะเพราะว่าท่านตามผมเนี่ยผมสกรีนมาให้แล้วฮะนะผมสกรีนมาให้แล้วผมพูดทุกวันวันละหลายรุ่นแต่ผมก็สกรีนมาให้แล้วนะครับแต่ถ้าท่านไปดูเองเนี่ยนะเอาตามทุกรุ่นทุกรุ่นท่านต้องซื้อบ้านห้าหลังเอาไว้เก็บพระ นะครับผมบอกว่าพระเนี่ยเขาสร้างเป็นรายชั่วโมงแล้วตอนนี้ฮะนะผุดมาเป็นรายชั่วโมงรายชั่วโมงนั้นเนี่ยท่านมาดูรายการผมท่านก็ตามไปนะตามไปแต่เก็บด้วยความระมัดระวัง เก็บด้วยการหาข้อมูล นะดูว่ารุ่นนี้ท่านชอบไหมชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านนะผมเอาข้อมูลมาคุยกับท่านเออเกจิองค์นี้น่าเก็บนะนะก็เก็บนะครับนะเหมือนเนี่ยฮะเหมือนกับครุฑนะครุฑนี่ นะครุฑนี่ นี่นะครับหลวงปู่แสงฮะหลวงปู่แสงนะครับเหรียญพญาครุฑรุ่นแรกอุดมรังสีพระราชมงคลวัชโรดม หรือก่อนหน้านั้นเป็นที่พระครูอุดมรังสี นะหลวงปู่แสงเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดโพชัย นครพนมฮะจัดสร้างเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวของหลวงปู่แสงที่เป็นรุ่นเดียวที่ได้รับ นะนำนะสมณศักดิ์ของหลวงปู่แสงมาตั้งเป็นชื่อรุ่นคืออุดมรังสีนะครับตอนที่เป็นพระครูอุดมรังสีนะครับจัดสร้างในวาระโอกาสฉลองอายุวัฒนมงคลเก้ารอบหนึ่งร้อยแปดปีฮะ รุ่นนี้หลวงพ่อวราพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดโพธิ์ทองกรุงเทพเจ้าตำรับพญาครุฑอันลือลั่นเมตตาจารย์อัคระยันลงกำกับหัวใจพญาครุฑมาให้เป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างครับ คณะผู้จัดสร้างแจ้งมาแล้วว่า นะมีของเก๊ครับ นะมีของเก๊ครับนะดูฮะสร้างไม่กี่ปีนะของเก๊ตามติดเลยนั้นผมบอกนะครับว่าท่านเช่าพระท่านจะต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าในวงการเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาเก๊กันเขาเก๊พระเก่าฮะ นะเก๊พระเก่าปัจจุบันเขาเก๊พระใหม่ทำไมเขาเก๊พระใหม่ครับ ผมบอกให้นะครับว่า พระเก่าเนี่ย ปัจจุบันเขาเก๊เพราะว่าเก๊มาแล้วเขาได้เม็ดเงินเก๊มาองค์หนึ่งขายได้สามแสนสี่แสนเก๊แค่องค์เดียวขายได้สามแสนสี่แสนแต่ว่าในปัจจุบันทำไมเก๊พระใหม่ฮะพระใหม่จะไปขายยังไงองค์ละสองสามร้อยเอง นะเก๊ออกมาแล้วจะไปขายยังไงนะตั้งร้านขายขายทีละองค์มันก็ไม่คุ้ม แต่ในปัจจุบันเขากล้าเก๊ครับเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันขายออนไลน์ แล้วเขาก็เอารูปมาลงแล้วก็นะลงโฆษณาสนับสนุนคนก็เข้าไปนะเช่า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 เขาเก๊มาเขาขายองค์ละสี่สาห้าร้อยเขาได้เม็ดเงินเยอะแยะเขาก็เลยกล้าเก๊ครับ นั้นเนี่ยของเก๊นะทำแข่งกับของแท้เลยออกมาท่านรู้ไหมเดี๋ยวนี้เผลอๆของเก๊เนี่ย ออกมาก่อนของแท้อีกนะของแท้ผ่านพิธีปั๊บของเก๊ขายแล้วครับ ของแท้ยังไม่ได้ส่งเลยนะครับของเก๊ขายกันแล้วครับเพราะอะไรฮะมันทำเตรียมไว้แล้วนะเพราะว่าของแท้เผลอๆเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะแต่มันทำเสร็จแล้วมันเอาแบบไปแกะเกิดไว้เรียบร้อยแล้วของนะพอของนะของแท้ออกของเก๊นะตัดหน้าเรียบร้อยออกกระจายเรียบร้อยนี่คือในปัจจุบันนั้นของแรงนะเตือนไว้ของแรงนะของแรงเขาก็ขายกันเยอะเขาทำเยอะอยู่แล้วนะของแรงเนี่ยเพื่อเพื่อความต้องการของผู้คนนะแล้วยังมีนะมีคนช่วยสร้างให้อีกฮะมีของเก๊ช่วยสร้างให้อีกอ่ะนะแล้วราคาท่านออกมา <laughs> ออกมาจะไม่ตกได้ยังไงอ่ะนะของแท้มีออกของเก๊ออกมาขายด้วยอ่ะมันจำนวนที่ว่าเยอะอยู่แล้วมันก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เพราะของเก๊มันมันออกมาด้วยอ่ะ นะก็ก็ลองดูนะครับนั้นท่านต้องดูนะครับว่านะของปัจจุบันเราก็ต้องศึกษา นะสะสมนะศึกษาก่อนสะสมดูว่าเขาใส่โค้ดตัวไหนนะเขาตอกอะไรรูปแบบพิมพ์ทรงองค์พระเป็นยังไงนะครับนะกล่องเขากล่องเป็นยังไงนะบางทีเนี่ยมันจะมาผิดกันด้วยตรงกล่องด้วยนะ นะเพราะว่าไอตอนเขาทำเนี่ยนะเขายังไม่ได้โชว์กล่องใช่ไหม นะพอไอคนทำเนี่ยไอของเก๊มันทำออกมาเนี่ยมันยังไม่เห็นกล่องมันยังไม่เห็นกล่องฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับนะแนะนำนะคนที่ทำพระอย่าโชว์กล่องก่อนนะ <laughs> อย่าโชว์กล่องก่อนนะคุณทำพระให้เสร็จก่อนนะครับกล่องคุณสั่งทำเรียบร้อยคุณอย่าเพิ่งโชว์กล่องฮะนะบางคนนี่เอากล่องเกิ่งมาโชว์ก่อนเลยพระยังไม่เสร็จแล้วกล่องมาโชว์แล้วกล่องผมเป็นอย่างนี้นะนะกล่องผมสีนี้นะนี่ฟอนต์นี้ฟอนต์นี้มันทำกล่องเตรียมไว้เลยฮะนะทำกล่องเตรียมไว้แล้วออกมาปุ๊บกล่องเป๊ะนะครับนั้นเนี่ยนักสร้างผมบอกว่าท่านทำพระอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโชว์กล่องนะอย่างอื่นโชว์ได้ครับนะโชว์ไปกล่องอย่าเพิ่งโชว์เพราะว่านะครับเดี๋ยวนี้แต่ก็อีกอะกล่องมันก็ทำไวนะครับนะทำไวคุณออกกล่องมามันเอากล่องไปทีเดียวมันก็ทำแป๊บเดียวมันก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับนั้นเนี่ยผมว่าไอ้คนมันจะเก๊มันก็เนี่ยมันก็ทำได้นะผมบอกว่านะช่องทางอยู่ที่ท่านเองอ่ะท่านต้องระมัดระวังอ่ะนะครับดูแลตัวเองนะครับนะดูแลตัวเอง